But you gotta be there for me too.
โอเคครับผมก็ขอกล่าวคำว่ากราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับ ก็สำหรับวันนี้เนี่ยมาอยู่ในช่องเบสคุงกันอีกแล้วนะครับ ก็สำหรับวันนี้ทุกคนไม่มีอะไรมากครับทุกคนวันนี้พี่จะมาแจกโค้ดแล้วก็แจกบัตรไกหน้ากันเหมือนเดิมเช่นเคยทุกๆคลิปเลยนะครับ ก็สำหรับวันนี้นะครับทุกคนใครที่อยากได้โค้ดนะครับ ก็กติกาเนี่ยทำกันหรือยังนะครับ เมื่อวานเนี่ยคลิปที่ผมลงคลิปไปเนี่ยทุกคนคนดูมันก็ถือว่าเยอะอยู่นะ คนดูก็ถึงยังจะถึงหลักพันแล้วนะครับ แต่แบบไม่การกดติดตามไม่ขึ้นเลยขึ้นแค่30-20 ซับเอง ทุกคนครับแค่ทุกคนกดติดตาม แล้วก็ทุกคนทำตามกติกาผมเนี่ยรับเลยครับโค้ดเพราะว่าพี่จะมาแจกโค้ดในวันที่ 10นะครับ10 เมษายนที่จะถึงนี้นะอีก 9 วันนะครับ ก็วันนี้ผมอัดคลิปวันที่ 1 เมษายนเนาะก็สำหรับวันที่ 10 เมษายนเนี่ยจะมีแจกโค้ดแล้วก็แจกเพชรบัตรไก่หน้าขึ้นจอ stream นะครับย้ำว่าใครที่มาดูนะครับใครที่มาดูคนนั้นก็มีสิทธิ์ลุ้นรับนะครับทุกคนเรียกเพื่อนมาดูเรียกเพื่อนมากดติดตามช่องผมและกดสั่นกระดิ่งไว้นะครับย้ำว่าทุกคนต้องกดไลค์คลิปนี้ใครไม่กดไลค์คลิปนี้นะครับก็ ไม่รับแน่นอนนะครับนะโอเคสำหรับคลิปนี้นะครับก็เดี๋ยวไปดูกันเลยนะครับว่าวันนี้นะครับใครอยากได้อะไรกันว่ากิจกรรมของทาง Free Fire เนี่ยได้เข้ามาใหม่แล้วก็มีสิ่งแรๆโอ้ทุกคน นี่ ครับผมก็จะมาแจกนี้นะครับนะนี่ครับผมสอนรับนี่ครับผม skin ใหม่ทุกคนอยากได้ไหมนี่199เพชรนะครับ นี่แล้วก็มีอะไรต่างๆในทุกคนเนี่ยในเกมโอ้มาใหม่เยอะแยะเลยทุกคนใครอยากได้ครับคอมเมนต์มาเลยแล้วก็คอมเมนต์ UID มาด้วยนะครับ อันนี้ก็เป็นชุดอะไร สวยนะครับจำนวนกี่เพชรไปดูกันก่อน ชุดตัวนี้นะครับก็อยู่ที่ 1,199 เพชร ทุกคนแพงอยู่นะครับว่าแพงอยู่โอเคก็สำหรับคลิปนี้นะครับทุกคนใครอยากได้สิ่งของหรือท่าทางวันนี้ผมมาแจก ท่าทางฟรีๆแล้วก็ skin ปืน อะไรดี skin ปืนอะไรดีเดี๋ยว มาดูกันดีกว่าว่า skin เอา จะเอาเป็น skin อะไรทุกคน โอเคก็สำหรับคลิปนี้นะครับทุกคนก็ไม่มีอะไรมากเนาะก็ใครที่แบบอยากได้อะไรก็คอมเมนต์พูดคุยกันได้แล้วก็คอมเมนต์ว่าอยากให้พี่ทำคลิปอะไรอยากให้พี่แจกของอะไรบ้างรู้ทุกคนแต่ผมในคอมเมนต์เนี่ยผมเห็นเขา อยากได้ท่าทางแล้วก็อยากได้ skin ปืนอะไรต่างๆนั่นแหละแต่เดี๋ยววันที่ 10 เมษายนเนี่ยพี่จะมาแจกท่าทางให้ละกันนะเป็น1ท่าทางจำนวน200กว่าเพชรเนี่ยแหละถ้าซื้อท่าทางเนี่ยผมจะเติมเพชรให้นะครับ โอเคก็สำหรับคลิปนี้นะครับไปดูทางด้านของกิจกรรมกันบ้างเลยนะครับของกิจกรรมเนี่ย ก็ กิจกรรมทาง Free Fire นะครับก็มีอะไรเข้ามาใหม่นะ up level รับคืน10 เท่า แล้วก็อะไรสักอย่าง โอ้รับเลย แล้วก็รับมาใช้เลย แล้วก็อันนี้ skin ปืนนะครับ ก็อะไรสักอย่างอันนี้อะไรไม่รู้นะครับ ไม่เข้าใจเหมือนกัน นี่อันนี้ก็คือ เนี่ยทุกคนก็เอาแจกเพชรไปเนี่ย คลิปนี้มีแจกบัตร Garena 500 บาทกติกาผมคือ1ครับผมกดไลค์คลิปนี้ถึง 200 ไลค์ครับผม 200 ไลค์เสร็จปุ๊บ กดติดตามผมให้ถึง 6,500 subscribe ก็พอแล้วนะครับ ไม่ต้องถึง 7,000 หรอก แล้วก็กดแชร์ กด ติดตามแล้วก็กดกระดิ่งด้วยสั่นกระดิ่งไว้ด้วยนะ เวลาลงคลิปจะได้มา เมนแรกนะครับนะ โอเค ก็สำหรับคลิปนี้เดี๋ยวพี่มีแจกบัตร Garena จำนวน1ใบเนาะเป็นบัตร Garena 500 บาทเลยนะครับ เอ้ย300 บาทพอละ300 บาทพอ โอเค ก็สำหรับคลิปนี้นะครับ ใครชอบก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe แล้วก็เรียกเพื่อนๆมาดูคลิปที่ผมลงไปนี้ด้วยนะ คลิปเรียกเพื่อนมาดูด้วย เดี๋ยวมีแจกแน่นอนนะครับนะสำหรับคลิปนี้นะครับ ก็ขอตัวลาไปเพียงเท่านี้ก่อนนะครับผม สวัสดีครับ